โอเคครับผมก็อยู่กับผมในช่องนักปั่นสายโหดนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Captain's Bounty นะในคณะค่ายของ betflixvip มาครับวันนี้ทุน สิบหก เค นะเรา bet กันดอกละ เอ่มสี่ร้อยแล้วกันสี่ร้อย สี่ร้อยดีกว่านะตอนแรกว่าจะหกนะแต่ว่าจะหนักเกินไปนะเดี๋ยวมันหมดนะฮะ ค่อย bet ไปก่อนนะครับผมสี่ร้อยเรานะ ดูซิว่าวันนี้ Captain's Bounty จะจ่ายไหมจ๊ะ ก็คือไม่ได้เล่นนานพอสมควรนะ จริงก็ไม่นานมากก็เล่นบ่อยอยู่นะเกมนี้เอออะไรของกูเนี่ยไปครับผม turbo auto ดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะ มาลุ้นกันครับ สี่ร้อยครับ ยังนิ่งนะทรงยังนิ่งนะ ต้นเกมยังไม่เห็นผลนะครับผมรอ late game เท่านั้นฮะ โอ้โหดูรัวๆเหมือนกันนะ โอ้โหไม่มีช็อตแตกเลยอะสองร้อยอ้าวไหลไหม โอ้โห สองร้อยครับผม อืมคูณห้ามาสองพันสวยขึ้นมานิดนึง เออคูณห้าสามร้อยคูณห้าไปเรื่อย โถได้มาสองพันแปดนะครับผม ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะ อือหือลงอีกแล้ววะทรงไม่ค่อยดีนะทรงเริ่มแรกไม่ค่อยดีสามร้อยยี่สิบครับ โอ้โห รออย่างเดียวครับตอนนี้นะ พันห้าร้อยแปดสิบครับเปิดสวย ไหลต่อเนื่องไปสองร้อย ได้ไปพันเจ็ด ก็ทรงนิ่งจัดนะ โอ้โหเหลือหกพันแล้ววะ เครียดจริงๆเครียดจริงๆเครียดจริงๆ ลุ้นกันก่อนครับผมหกพันนะผมจะไม่หยุดนะจนกว่าจะหมดคือไม่มึงก็กูอะข้างหนึ่งเท่านั้น สี่ร้อยครับผม สี่พันอ่ะสวยลุ้น scatter อีกตัวหนึ่งเข้า free game ครับเอามาจนได้ครับสวยงามครับขึ้นมา เก้าพันเจ็ดร้อย บวกเข้า free game ไปครับผม สวยครับมาลุ้นกันนะครับผมว่า free game จะรอดไหม ขอแบบกลับมาบวกแล้วเลิกเล่นได้เลยป่าวะ แบบบวกสี่หมื่นอะไรเงี้ยสี่หมื่นเลิกเล่นอะไรเงี้ย สามพันครับผมไปฮะ เออเปิดสวยครับดอกแรกก็สามพันแล้วนะ เหลือเจ็ดรอบครับ หกร้อยครับ มาครับสองพันห้าร้อยแปดสิบ แล้วโอ้ยไม่ไหลต่อเนื่องไหนวะ อืมร้อยแปดสิบ อืมสามพันหกคูณเก้าต้องมาไหมโอ้ยคูณเก้าไม่มานะถ้ามาคือเดือดบอกเลย นะมาเราอาจจะเลิกเล่นได้เลยละหกพันครับผมแล้วไหลลงมาสองหมื่นสี่ครับ คูณเก้าไม่มาแต่ช็อตนี้เป็นก้อนโตแน่นอนอยู่แล้วครับผมโอ้โหได้ช็อตสองหมื่นสี่นะที่คูณหกไปเมื่อกี้นะ เอาเรื่องกระเบื้องแตกครับต้องพูดคำนี้ออกมาอีกแล้วนะครับผมบอกมันเอาเรื่องจริงๆนะ ก็กลับมาบวกได้นะตอนนี้อยู่โซนบวกแล้วสงสัยจบ ฟรีเกมนี้ได้เรื่องเลยนะรางวัลไม่ขาดสามหมื่นไหมครับเหลืออีกสองรอบนะ สองรอบนี้จะมาไหมวายมาครับพันสองร้อยหกสิบคูณหกอีกสองหมื่นสองพันสี่ไม่ใช่สองหมื่นและคูณเก้าไปอีกห้าร้อยสี่สิบ แล้วไหลไหมโอ้โหไม่ไหลต่อนะผมตอนนี้มีห้าหมื่นสามแล้วมาครับคูณสามสามร้อยหกสิบแล้วไหลมาคูณหกอีกหกร้อย ไหลไปคูณเก้าสี่พันหกร้อยแปดสิบครับผมตอนนี้ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นนะผมเรียบร้อยครับเรียบเรียบร้อยนะจบฟรีเกมเป็นที่เรียบร้อยนะผม โอ้โหฟรีเกมได้ไปสี่หมื่นเก้านะพลิกชีวิตกลับขึ้นมาบวกนะจนแบบ เราเลิกเล่นได้นะผมโอเคเลยครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะอยากจัด Captain's Bounty แบบพลิกชีวิตแบบนี้ก็ดูที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ